สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาติดตั้งสระรุ่น 24 ฟุตนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ มาดูกันครับตัวนี้ก็จะเป็นสระรุ่น 24 ฟุตนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ทำเป็นระเบียงตั้งพื้นนะครับ อันนี้ทางเราก็ออกแบบให้กับลูกค้านะครับ คือระเบียงที่เราออกแบบให้ลูกค้าทำนะครับ ลูกค้าก็ทำตามแบบของเรา อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้เติมน้ำนะครับ เราก็จะมารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ ลูกค้าก็จะมีสั่งบันไดมาทำเพิ่มนะครับ อันนี้ลูกค้าก็จะทำติดกับตัวบ้านนะครับ ต่อจากตัวบ้านมา ทางขึ้นก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดินออกจากตัวบ้านมาก็สามารถเดินขึ้นสระได้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากลูกค้าเติมน้ำเต็มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันอีกรอบนะครับ หลังจากลูกค้าเติมน้ำเต็มแล้ววันนี้เราก็มารีวิวเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้ก็ลูกค้าเติมน้ำเรียบร้อยแล้วครับรันระบบเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับในการเติม ครับผม อันนี้เราก็ทำการ วัดค่าน้ำ ใส่เกลือให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะให้เครื่องกรองได้กรองน้ำนะครับเดี๋ยวน้ำก็จะใสหลังจากเราเปิดดันเครื่องกรองนะครับ